นี้เรามาพบกับชาวนาไทยนะครับ การดำนาแบบดั้งเดิม แบบจำขุมต่อขุม เอ๊ะเขาเรียกว่าเป็นก้าหรือว่าเป็นอะไรก็
ก็
เออ จำแบบ จะได้ล่ะ แบบดั้งเดิมเลยโอ้โห ดำนาไทยดำปลูกข้าวเนาะ
ดินแบบนี้ว่าดำม้วนไปแล้ว
เออ ดินเหมือนจะนิ่มเนาะบ่มีร่องอกร่องโอยสักคนเนี่ยบางคนถ้า ปลูกดินแข็งเนี่ยโอ้ยโอ้ยด่าลูกด่าผัวด่าคนไทยด้วยนะ
แตกแล้ว
เออ
คือกันเดียว
อันนี้เงียบเก็บอ่ะ
วัดกล้าดึกใส่หัวกันเหลียวถ้าดินแข็งอ่ะ
<laughs>
เออเดี๋ยววัดกล้าดึกใส่หัวผัวเหลียว
ปลูกอย่างนิ่มเอ๊ะมันเป็นดินอันนี้เนาะจ่าเนาะ
ดินดีดินซุยดี
เออมันเป็นออกดินทรายด้วยหรือเปล่า ดิน
ก็ไม่ใช่ผลหรือไม่ใช่
มีไหม
ไอ้ดูดินเหนียว
เออ
เออจ้ะ
เจอหน้าดีงาม
มีทรายอยู่ไหนพ่อ
อยู่ล้วนไอ้คนใต้
อันนี้ปีที่แล้วได้กี่ตันครับเนี่ย บ้านผมยังกินข้าวเหนียวเลย
บางคนก็กินข้าวเจ้าได้คนอีสานก็ได้เนาะ ข้าวเจ้ากินข้าวเหนียวก็กินด้วยกัน มันเป็นอยากกระเด้าไปข้าวเจ้าก็โอ้มาเดา
เจ้า กันยังไงเจ้าไปกันเจ้าโมดิ
ย่ำไป อยากกินข้าวเหนียว
คนตากกินข้าวเจ้าไหมฮะอันคนวังหากินข้าวนึ่งแกฮะก็บอกโอ้ยเวลาหุงเอาอย่างใดอย่างหนึ่งเตอจะข้าวนึ่งกับข้าวนึ่งไปเลยข้าวเจ้ากับข้าวเจ้าไปเลยอันนี้หุงสองอย่างแท้ก็เสียดายข้าวเนาะบอกว่า หุงกับหุงอย่างเดียวกับป้อไอ้กะ
กินไปต้องหุงว่า
<laughs> อันนี้หุงสองอย่างตึงข้าวนึ่งข้าวเจ้า
คนนึงกินข้าวเจ้ากินข้าวเหนียวคนนึงกินข้าวเหนียวเฮ็ดไงมันต้องหุงสองอย่างด้วย
ก็ต้องตกลงกันก่อนกะวันนี้กินข้าวนึ่งเนาะ
อีเดียนนึงมาเจ้ามาเบิ่งได้บ่เนี่ยแตกกอบ่เด้อไม่ได้ปัญญาเลยล่ะ
นี่นะ
เออ
โอ้
ยังงาม
เออ
คนงามคนงามปลูกข้าวก็ต้องงามอะเนาะ
แค่แล้ว
งามคนรอปลูกงาม
เออคนงามคนรอปลูกอะ
งาม
อยู่ก็รอ
ใหญ่ปะบิ้งปุ่นเนี่ย ถึงไร่ปะ
ทำนี่ละ
ซ้ำนี่บอก โอ้ เดี๋ยววันนี้มีลุ้นเสร็จแน่นอนนะครับเหลืออีกหนึ่งบิ้งไร่กว่าๆ ข้างสระ มีลุ้นเสร็จแน่นอนวันนี้ วันนี้จะเป็นวันฉลองเนาะ <laughs> วันฉลองแน่ละ
โอ้ย ใกล้ตัวกูแล้วแต่ภาพอ่ะ
<laughs> เซล
เออบ่ธรรมดานะงานแต่งงานนะงานจ้างนะเนี่ย
เซล
สิพากินอยู่
อย่างสีท่ากินอยู่
พวกมาถึงมันเจ้าหามึงเล็ก
บ่ได้เฮ็ดคือเพิ่นกะ